สวัสดีเพื่อนๆย้ายที่นั่งวนอยู่แถวนี้แหละ ข้างนอกอากาศมันค่อนข้างเย็นนะ ป้าจะมาชงชานี่ ชาเขียว ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ ชาเขียว Matcha ซื้อมาจากเมืองไทยก็อร่อยอยู่นะ ป้าเออแช่ แช่ตู้เย็นไว้ อืม ก็ชงใส่นม อุ่นๆก็ก็โอเคอยู่นะ โอ้โอ้โอ้เห็นไหมเนี่ย ใส่นมสีมันก็จะไม่ค่อยสวยนะ <laughs> ชาเขียว เขาบอกว่า เท็จจริงไงไม่รู้เข้าไปอ่านสรรพคุณนะนะ เขาบอกว่าช่วยลดเอ่อ ความดันไขมันในเลือด ก็เลยพอดีได้มาอีกโรคแล้ว ความดันความดันโลหิตสูง ความดันทุรังสูง เข้าปีที่ เต็มหกสิบสองแล้วนะย่างหกสิบสามเข้าย่างหกสิบสามมาแล้ว อร่อยอยู่นะใส่นมนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่นมเนี่ย มันก็จะได้รสชาติชาเขียวล้วนๆบางทีอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ใส่นมเข้าไปมันก็จะนัวขึ้นนมจืดนะ <laughs> นมจืดใช้นมพร่องมันเนยด้วยนะ สารพัดโรคแล้วเนี่ยเนี่ย อุ่นๆอร่อยดีเพื่อนๆอร่อยดี ที่เมืองไทยอะเยอะนะ ป้าก็ซื้อมาจากเมืองไทยนั่นแหละ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ Matcha <laughs> ไม่ได้โฆษณา แค่ซื้อมากินเอง เออ ก็เลยอยากจะบอกว่า เออ อร่อยอยู่ อืม